วันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็จะมา
ครับวันนี้น้องเดฟจะไปอะไรครับ
เก็บมะม่วงข้อสอใช่ค่ะ
อืม
เก็บมะม่วงกระสอบบ่น้องเดฟมื้อนี้นะ พอเราพาหาเก็บมะม่วงกระสอ
ไหนต้น
เอาไปเอ็ดน่ะเลิกกินนี่พอเบานะ
ไปยัง
เดี๋ยวพอเราพาไปเอ็ดเฮ้อน้องเดฟกินตอน ที่พอว่า
นี่น้องเดฟ
ลำลึกตอนที่พอยังน้อยสมัยพอไปหาเก็บมะม่วง
อื มนี่ลงมาเก็บเลยน้องเดฟเนี่ย
เรียน เราถึงแล้วน้องเดฟ
เนี่ย
เรา เรียนนี่
นี่
เสื้อกระยางนะแม
อืม่
สิเลย
อ๋อมีตรงนี้ด้วย
เดี๋ยว โดน
นี่ค่ะ
โดนหลาใช่ไหมเดฟ
ตรงนี้ก็มีด้วยนี่ตรงนี้
สิเลยน้องเล็บ
น้องเดฟโดนหลาใช่ไหม
น้องเล็บสิเลยได้จักหน่อย
ตรงนี้
น้องเดฟเห็นบ่
เอามาเสื้อกระยางนั้นไม่พอดู
เดี๋ยวเก็บก่อน
น้องเดฟเห็นหรือเปล่า
เอ็น
โอ้ยแม่ว่าเสื้อน้องเล็บนะไปหาสังผมไม่เลยเด้อ ไม่ผ่านนะคะ
เออ
ไม่ว่าไม่ผ่านนะครับน้องเล็บแบบนี้นะครับ
เลยเขอ น้องเดฟเพิ่งเก็บผีงามป่ะ
ตรงนี้เยอะเลยนี่
นี่มองนี้ก็ได้นี่น้องเล็บนี่แม่ก็เก็บได้แล้วนี่ นี่นะคะ
นี่มันนี้ก็ได้
ได้หลายอยู่บ่น้องเล็บ
ก็เลย
อ่าสี่หน่วยห้า
สี่หน่วยห้าหน่วย
เป็นไง อะไรน้องเดฟเนี่ย เยอะแล้วนะน้องเดฟเห็นหรือเปล่า
เห็นครับ
น้องเดฟเปล่า
เอามะม่วงไปโบกข้าวเหนียวบ่
น้องเดฟจะไปทำ
น้องเล็บเคยกินอยู่บ่มะม่วงกระสอบโบกข้าวเหนียว
ไม่ครับ
เดี๋ยวเขาพอพอเขาพอเอเธอกินเด้อ ยังลองเบิ่งว่ามันละแซ่บอยู่บ่
สมัยเด็กๆก
สตอนยังน้อยพอว้าว
็ก็เคยกินนะจ๊ะ
นี่นะ นี่นะคะนี่น้องเล็บนี่เห็นบ่นี่ข้างมดส้มก็ได้นะนี่นี่นี่ข้างมดส้มก็ย่างได้เฮ้ยพอมาแย่เนาะ นี่นะคะ
ลองมัดส้มไหมคะ
มะม่วงกระสอเนาะค่ะก็ยังหลายอยู่ค่ะก็เก็บเอาอัน
อ่า เริ่มสุกแล้วน้องเล็บ
หน่วยที่มันสุกเนาะค่ะหรือว่าลูกที่มันสุกนะคะ
มันเริ่มจะสุกแล้วน้อง
ก็พาน้องเล็บมาเก็บเนาะค่ะมือ
มันจะสุกแล้วน้องเล็บ
เพื่อที่จะเอาไปโบโบกข้าวเนาะค่ะโบโบกข้าวเหนียวค่ะ
เดี๋ยวเอาเอา
สู้น้องเล็บกินค่ะ
เอา เอาคาต้นเลยน้องเล็บเนี่ย
มันบอก
โอ้โหจริงๆด้วย
เอาหน่วยนั้นละสะ
สวยมากเลยน้องเดฟ
อ๋อนี่ค่ะ
ตามน้องเล็บไปนะคะ ไปล้างมะม่วงก่อนค่ะ เอามะม่วงไปล้างก่อนค่ะอยู่น้ำสร้างค่ะ
น้ำ ตักเป็นหรือเปล่า
เอาสักครู่นันเด้อน้องเล็บเด้อ
น้องเดฟเดฟ
ก็เบิ้งน้องเล็บตักน้ำสร้างเด้อค่ะ น้องเก็บน้องเล็บก็ย่อน ย่อนคู่เนาะค่ะ ย่อนคู่ทางลงไปเนาะค่ะ
ให้มันหลมนักเรียนไหนที่ต้องเอสให้มันหลม เนี่ยโหลดเลย
น้องเดฟทำอย่างนี้ได้จับอย่างเงี้ย
นี่ จับแล้วก็ความ
นี่ นี่หย่อนลงเอาอย่างนี้ก็ได้นี่
มีลงนั่นน่ะนะลองความปะมันลงนะ
นี่ วับ น้องเดฟลงแล้วน้องเดฟทีนี้ ลงแล้วนะจ๊ะ
นี่เอาหลายหลายมันนักดึงขึ้นมามีแผลได้
แม่
น้องเดียว
ทำเป็นว่า
เอาไปทอดสักครู่มะม่วงนะ แล้วก็ไปล้าง
เอา น้องเดฟลองดูดิ
น้องเรียลองวงจักมันดู
เอาดู นั่นแหละ
น่าเห็นบ่
เห็นเลย
ถ้าป้ามันลงน้ำนะน้องเล็บก็จะ
แรงแรง
โอ้แห้งใช่บ่เอ้าเอ้า
เฮฟวี่
อืม มามานี่ไปล้างมะม่วงดู เอาล้างมันนี่ล้างเอาอย่างมันเนาะ
เบิ่งน้องเดฟ ล้าง อืมพอ
น้องเล็บ
ล้างพอข้าว
ล้างเอาอย่างอย่างมันอ้อนั่นเด้อล้างขี้ดินกับ อย่างนะอย่างมะม่วงนะอ้อ
เพราะมันไม่ถูกตกมันมันหล่นไม่ถูกดิน
ล้างให้มันสะอาดไป
มันหล่นล้างไม่ต้องล้าง
นี่นะคะมะม่วงค่ะมะม่วงมะม่วง มะม่วงกระสอค่ะ
ครับ
แม่นละว่าน้องเล็บ
ครับ
นั่นเรียบร้อยน้องเดฟนี่
ครับ
ก็จะมาดูพี่ดอนนะคะ
ทำ
สอนน้องเล็บนะคะ
บอก วิธีโบก
โบกมะม่วง
มะม่วง
ข้าวเหนียวค่ะมะม่วงกระสอค่ะมะม่วงน้อย
ข้าวเหนียวมะม่วง เนี่ย
มะม่วงกระสอด้วยค่ะเอ็นเลอร์
มะม่วงมาก็
เอ็นเลอร์แน่ เอามีดมา
นี่
กระปาดแบบนี้
ปาดตรงนี้น้องเดฟแล้วก็เอา
เอาอ้อ
ออกอย่างนี้
ไว้นี่นี่
นะน้องเดฟดูนะครับ แล้วก็
บีบ
บีบลึดลึดโอ้โหมีน้ำด้วยน้องเดฟ บีบออกมาอย่างนี้ นี่นะน้องเดฟ
บีบกระปะไปหันละ
บีบออกมาแล้ว
เอ็นเลอร์ต่อไปแบบนี้
ไปก็เป็น ขั้นตอนเอาข้าวเหนียวนะมาใส่น้องเดฟ ข้าวเหนียวมาใส่นะน้องเดฟนะ เนี่ยเอาพอประมาณถ้าใช่ ประมาณตรงเนี้ย ล่องรูตรงนี้ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย
พ่อละบอนั่นนะ
อืมพอแล้วแต่ครับ
บีบบ่มันนี่เอ็นเลยหรือว่าเอาช้อน
พอแล้วก็ บีบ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 อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ใครถนัดยังไงนะครับ
ควักควักควักเลยบีบนั้นเลย บีบนั้นแล้วก็เอ็นเลยกินเลยเอ็นเลย
จะให้ จะให้ข้าวเหนียว
แล้วแล้วก็กินแล้วอ่ะ
ติด ก็เสร็จแล้วก็
กินบ้างดูวันนี้แซ่บใช่ปะ
ถ้าอยากจะ ขูดเป็นดีใส่ก็ได้นะน้องเดฟก็ทานได้ทีนี้ก็ น้องเดฟ
ครับ
อืม
โอ้ย
อืม อืม แซ่บบ่
ไม่หรอกครับ
เป็นอะไรเดบีแซ่บบ่น้องเดฟ
อื ม
ครับ
อืม
แซ่บแม่นติกินนะอือ
อืม น้องเดฟ หมดยัง
โอ้ยน้องเดฟ แซ่บอยู่บ่ครับน้องเดฟ คือกลืนเป็นตาหยะแต่บักลา เอาห้าวคำใหญ่โพดบ่
อย่าเอาคำโตมากเลยเด้ออืมเล็กกินอะไรยังไง
ดูท่าพี่ดอนนะคะ
อืม
โอ้
อืม เอาข้างหลังให้สะอาดอือหือ แซ่บน้องเด็บ เอาน้องเด็บ อือหือ อือหือ
<laughs> โอ้ยตาแซ่บน้องเดฟเป็นยังเลอ
อืมอร่อยมากเลยน้องเนฟมันๆเนาะ
เออเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
เต็มปากเลยน้องเนฟ อือหือ
อืมกินมะม่วงเพราะเลยว่าเขาฮ้องนะ
อ๋อ
มะม่วงกระสอโบกข้าวเหนียว
อือหือมันมันหวานหวานครับ
น้องเดฟ น้องเดฟเคยเคยกินมาก่อนอยู่บ่
อร่อยครับ
ไม่เคย
สมัยเด็กๆเคยกินนะน้องเดฟพอกิน เนี่ย
ตาดอนเนี่ยสะเคยกินมา
เคยสิครับ
ตอนยังน้อย
เคยแหละเนาะตอนยังน้อยเนาะ
ไปเก็บมาแล้วก็ฝนตกก็แล่นไปหาเก็บมันบ่
แต่ มะม่วงก็
ฝนตกก็แล่นไปหาเก็บแถวอันต้นมะม่วง
เพราะสมัยเด็กๆมันกระดาน
แล้วก็เอามา
เสียบตีเนาะ <laughs> เห็นช่องผมแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ
มะม่วง ข้าวเหนียว โบกข้าวเหนียวใช่เปล่า
ค่ะ
แซ่บเพิงเนาะ
แซ่บไหม
ครับ อร่อยมากเลยครับ
มันมันหวานหวานๆเนาะ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยนะคะ
อืม อื
ครับสวัสดีค่ะ
มขอบคุณครับขอบคุณครับผม